ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวันของ ครูใหญ่ และวันนี้นะครับ เป็นวันที่พญาแมงป่องราศีพิจิก สุริยเทพเคลื่อนเข้าไปสู่ ในตำแหน่งเหมายัน พญาแมงป่องราศีพิจิกเนี่ย เริ่มเข้ามา ตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าตอนที่สุริยเทพเคลื่อนเข้าไปสู่ตำแหน่งเหมายันนี้ เริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่สิบเก้า และจะเข้าไปในสู่ตำแหน่งเหมายันนั้น อยู่นานหลายวันทีเดียวคอยดูรายละเอียด คอยชมเรื่องราวกับอาจารย์สันสนธิบุญโยธยานนะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าสะพานขอมที่อยู่ตรงหน้าผมนี้ เป็นสะพานขอม ที่ บรรพชน สร้างไว้ ให้ตรงกันกับราศี พิจิกและเหมายัน ตรงกันตั้งแต่วันนี้สตาร์ทเป็นต้นไป ถนนขอมหรือสะพานขอมที่เราเห็นเนี่ยมันจะพุ่งเข้าไปสู่พระธาตุเชิงชุม พระธาตุเชิงชุมแต่ก่อนไม่ได้เป็นองค์พระธาตุของพุทธศาสนานะครับ เป็นสถานที่ของขอมโบราณซึ่งใครจะเรียกชื่ออะไรก็ว่าไปเถอะ แต่บรรพชนเมื่อพันกว่าปี คงจะมีการสร้างสถูปหรือสร้างปราสาท เพราะในจารึกนั้นมีบอกว่าองค์พระศิวเทพ ได้สถิตอยู่ ที่ใจกลางพระธาตุเชิงชุมเรื่องนี้มันนานมาเป็น พันปีแล้ว และพระศิวะองค์นั้นตอนนี้เก็บไว้ที่ พิพิธภัณฑ์เมืองสกลนครที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เป็นพระศิวะ ที่สวยงามสง่างามแสดงว่าเมืองนี้นับถือ พระศิวะ และจังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดที่ มีองค์พระศิวะเนี่ยรักษาคุ้มครองเทพแมงป่อง ก็หันเข้าไปสู่องค์พระศิวะและ สุริยเทพที่ ฉายแสงลงมานี้นะครับ ก็ตรงกับตำแหน่งของพระธาตุเชิงชุมในตำแหน่งเหมายันนะแล้วก็ พระอาทิตย์นี่จะส่องแสงมา ตรงกันกับสะพานขอมและแปลกมากครับถนนตั้งแต่หน้าค่ายกิจศิวราเข้ามาสู่เมืองสกลนครนี้เป็นถนนที่ ตั้งฉาก กับสุริยเทพ พูดง่ายๆว่าขับรถเข้ามาในถนนนิตโยตั้งแต่ค่ายกิจศิวรา พระอาทิตย์จะส่องที่ ใบหน้าส่องที่สายตาของท่านแปลว่าขับรถยากต้องใส่แว่น กันแสงนะนี่คือเมืองสกลนคร ในตำแหน่งของ พระอาทิตย์เริ่มเข้าสถิตสู่เหมายัน และสกลนครในช่วงนี้ก็มีงานมากมายหลากหลายครับวันพรุ่งนี้ที่ท่าแร่ ก็มีงาน วิ่ง จนถึงวันที่ยี่สิบห้า แล้วก็ต่อในเทศกาลปีใหม่เข้าไปเลยก็ได้ท่าแร่มีการแห่ดาวมีการประดับดาวมีการประดับไฟสวยงามมาก อ้าวท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าเข้ามาสกลนครในช่วง ตั้งแต่วันนี้วันที่สิบเก้านับไปอีกสิบกว่าวันเนี่ย ท่านจะได้เข้ารับพลังของพญาแมงป่อง แล้ว ท่านจะสังเกตกลางคืนจะยาวนานประมาณสิบสามชั่วโมงครึ่ง ประมาณสิบสามชั่วโมงครึ่งใน นอนยังไงมันก็นานแจ้ง เเพราะฉะนั้นมาสกลนครช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลของ ปีใหม่ เทศกาลแห่ดาวเทศกาลรับพลัง ของเทพแมงป่องซึ่งจะให้พรท่านอยู่เย็นเป็นสุขโชคลาภสุขกายสุขใจ พรุ่งนี้จะมาแต่เช้ามืด แล้วผมก็จะมานั่งกรรมฐานก่อนพระอาทิตย์ขึ้น อ่าวันนี้เอา รูปของพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็พระอาทิตย์มาตามถนนเหมายันซะก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านรับพลังของพญาแมงป่องโชคดีมีสุขโชคดีมีชัยโชคดีตลอดไปสมปรารถนาทุกประการสาธุสาธุ